ขออภัยนะ น้องคินเนอร์ขอบคุณครับนะครับ เพื่อนพี่ๆนะครับเอาบุกไม้บุกมือเลยเด้อครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลน์แล้วพี่หมายขอบคุณพี่หมายพี่สมคิดนะครับ น้องคินเนอร์น้องจอบน้องจอบ น้องจอบน้องจอบสวัสดีครับนะครับ ขอบคุณครับนะครับน้องจอบ ประตูกับหัวมาแบบนี้ เลี้ยงสิไลเอาเลขมาเบิง เลขต้นมะพร้าวเด้อเปอร์เซ็นต์บีเปอร์เซ็นต์ สิไลต้นมะพร้าวบอก สวัสดีพี่บีบี้นะครับจากน้องจอบนะครับ จอบเบิงจะเด้เปอร์เซ็นต์ ตามสบายเลยเท่ากระเทา จากพี่แอปเปิลน้องจอบจากน้องกินเนอร์นะครับ จอบเบิงเด้อดีจ้าเปอร์เซ็นต์จากประตูนะ ติดงานครับผมนะครับขอบคุณครับนะครับน้องจอบ เดี๋ยวพี่ก็ลงแล้วล่ะ จ้าพี่แอปเปิลมาสั่น น้องจอบกับหัวแบบนี้ เอาโบกมือเด้อครับ จะบ้านที่ลงเลยเด้อ ไปไปลงลงสั่น ขอบคุณน้องจอบนะครับหรือน้องหนูนัทน้องสองก้อนะครับเพื่อนบีบี้นะครับพี่แอปเปิลนะครับพี่ไม้พี่สมคิดนะครับประตูพาทำนะครับ แล้วก็ใครอีกเนาะคนนี้เนาะ ลุงแขกนะครับลุงแขกนะครับพี่แอปเปิลนะครับ ขอบคุณครับนะครับทีมงานเพื่อนวีวี่นะครับ มีแค่นี้แหละมั้งเนาะเจ้าบ้านที่ขออนุญาตลงไล่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมไปหลังบ้านอีก ครับขอบคุณครับน้องจอบนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวพี่เฝ้าไปเห็นงานกันเลยสิลงไวเดียขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านทุกกำลังใจเด้อนะครับ ตอนนี้สิขออนุญาตลงไลน์แล้วนะ ประตูขอบคุณครับนะพี่หมายขอบคุณครับนะพี่สมคิดนะครับขอบคุณครับนะ เพื่อนพี่ๆนะ ลงเด้อครับ ขอบคุณครับนะครับ เอาตาเอ้ยเนี่ย โอ้ยอีกกดเริ่มตะกี้เนี่ยพี่กมลรัตน์พี่กมลรัตน์สวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะเอา หน่อยหนึ่งสนะครับขอบคุณครับนะครับพี่กมลรัตน์เอาเสือบน ใส่เสือบ่ เบิ่งใส่เสื้อให้คน ถอดเสื้อออก ถอดเสื้อออก หลายวันแล้ว เอ้ยเพิ่งมาฮอด เอาไปลงใจไป โบกมือกันหมดแล้ว ขอบคุณครับนะครับพี่กมลรัตน์นะครับ ว่าสิลงเร็ว เพิ่งได้มาจ้าขอบคุณครับนะครับพี่กมลรัตน์ <laughs> คุณย่าคุณย่าคุณย่าตบมือมาก่อนเลย <laughs> บ้านเอื้ออยู่ไกล คุณย่าคุณย่าสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับ ใส่นอกบาทเลยนะ อ๋อ จะไปโดนคุณย่าเอ้ยจะไปโดนพี่กมลรัตน์แล้วนะ จะใส่เสื้อให้คุณย่าคุณย่าน่าจะหนาว ขอบคุณครับคุณย่านะครับ เอาเอาไปเอามาได้สามสิบนาทีคุณเดียวบาทเนี่ย เอาทุนเวลาบาดเจ็บสามนาทีเด้อ คุณย่าสวัสดีค่ะนะครับจากพี่สมคิดนะครับ คุณย่าคุณกมลรัตน์สวัสดีค่ะจากประตูป่าทำนะครับ ยังบ่ไปอยู่บ่ประตู ช่างช่างโจ พินเอื้อยมาฮอดเด้อเด้อสันครับขอบคุณครับนะครับยินดีด้วยเด้อนะครับพี่กมลรัตน์ คุณกมลรัตน์สวัสดีค่ะนะครับจากพี่สมคิดนะครับ ไม่รู้พี่ดารุณีได้หรือยังเนาะนอนรอเด้อ <laughs> จากประตู แต่เอื้อย ยังบ่บ่ได้ทำอะไรสัน <coughs> ก็กรอกกรอกเข้าไปซื่อๆพี่กมลรัตน์นะครับมันจะมีช่องให้กรอกนะครับ กรอกยืนยันซื่อๆกรอกยืนยันเสร็จแล้วก็กรอกภาษีนะมั้ง <coughs> ประตูสวัสดีค่ะจากพี่กมลรัตน์นะครับ พี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับห้าล้านดวงใจกับสิบ ห้าล้านไลค์นะครับ กดไปหรือยังเนาะตะกี้ลืม